กันเอาไว้ นายกทักษิณพูดกับผมเอาไว้ว่าขณะนี้มันมีเรื่องผิดสังเกตตรงที่ว่าจำนวนศพมันเกินกว่าที่ทาง มูลนิธิแจ้งมา แล้วที่บอกว่าเป็นแต่เพียงโครงกระดูกมันไม่ใช่ มันเป็นรูปร่างเป็นเป็นศพเลยแล้วก็มีศพชาวต่างชาติด้วย นี่คือสิ่งที่ทางนปชกำลังติดตามอยู่
แล้วความมั่นใจขนาดไหนว่าจะเป็นของกลุ่มคนที่หายตอนชุมนุมหรือเปล่า
คือตอนนี้เราค่อนข้างจะมีความมั่นใจเพราะตอนที่เราปราศัยที่ ราชประสงค์เนี่ยเราก็พูดถึงตอนที่พวกเราหายไปเนี่ยจากวันที่สิบเมษา เราก็มีการพูดกันอยู่แล้วว่าให้ไปตรวจสอบที่ระยอง ซึ่งเราก็มีข้อมูลกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อมีเหตุการณ์นี้จริงๆเนี่ยทำให้เราเกิดความรู้สึกว่า ศพที่หายไปหรือประชาชนคนแสดงที่หายไปกว่าห้าสิบคนเนี่ย มันจะเป็นอยู่ในจำนวนนี้หรือเปล่าเราต้องติดตามเพราะทางกองพิสูจน์หลักฐานก็ว่าจะเอามาตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วย ก็ต้องติดตามครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากและรัฐบาลชุดนี้อยากจะฝากพี่น้องประชาชนช่วยคอยเฝ้าจับตามองด้วยโดยเฉพาะนายสุเทพนายอภิสิทธิ์เนี่ยอย่าหนีไปอังกฤษก่อนละกันตอนนี้เพราะว่าเห็นยังมีวีซ่ามีพาสปอร์ตและยังมีใบสัญชาติเป็นคนอังกฤษอยู่เพราะฉะนั้นอย่าให้หนีไปก่อน
แล้วเรื่องนี้เราจะมีการในชมรมทำไงมั่งจะเช็คคนหายอะไรกันไหม
คือเดี๋ยวเราคงจะต้องรีบประชาสัมพันธ์บอกเลยว่าพี่น้องเราชาวอุดรหนองคายหนองบัวลำพู โซนเนี้ยมีใครที่หายไปบ้างไปแจ้งไว้ที่ศูนย์เยียวยาหรือที่แจ้งไว้ที่ มูลนิธิที่กรุงเทพเนี่ย มูลนิธิกระจกเงา มีคนของอุดรเรากี่คนเพราะผมออกจากเรือนจำมาออกจากกรุงเทพเรือนจำกรุงเทพมาแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ติดตามเรื่องนี้เรื่องคนหายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะตรวจสอบเข้าไปที่มูลนิธิกระจกเงา ว่าของอุดรมีกี่คน แล้วเราก็คงจะต้องติดตามเรื่องนี้ด้วยครับ